พุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียนตะคัน ณโบราณสถานวัดมหาธาตุเนื่องในวันอาสาฬหบูชาจำนวนมาก พุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วมพิธีเวียนเทียนตะคันเมืองโบราณ สุโขทัยเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ณวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีพระมหาดร.พีรศักดิ์ ตปสิโล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระพายหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นางสาวสลินรัตน์เกิดสกุลรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธี กิจกรรมเวียนเทียนตะคันเมือง โบราณสุโขทัยเนื่องในวันอาสาฬหบูชาในครั้งนี้ มีประชาชนเข้าร่วมเวียนเทียนกว่า 3,000 คน ท่ามกลางบรรยากาศโบราณสถานภายในวัดมหาธาตุที่จุดตะคันรอบโบราณสถานกว่าพันดวงขรึมขลังและก็สวยงามมากค่ะ กิจกรรมเวียนเทียนตะคันเมืองโบราณสุโขทัยเนื่องในวันอาสาฬหบูชาในครั้งนี้ จัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุโขทัยร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุโขทัยสำหรับพุทธศาสนิกชน ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรม ก็จะได้รับแจกตะคันฟรีนะคะเพื่อใช้ในการเวียนเทียนตะคันในครั้งนี้ด้วย ซึ่งในวันนี้วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเกิดเหตุการณ์สำคัญที่เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบ3บริบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลกคือมีทั้งพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเหตุนี้จึงทำให้วันนี้ถูกเรียกว่าวันพระธรรมหรือวันพระธรรมจักร อันได้แก่วันที่ล้อแห่งพระธรรมของพระพุทธเจ้าได้หมุนไปเป็นครั้งแรก และวันพระสงฆ์คือวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก และจัดว่าเป็นวันพระรัตนตรัยอีกด้วยค่ะ Imagine สุโขทัยทันข่าวรายงาน